ไม่ติดวัดเดี๋ยวโยมเชิญไหว้วิหารก่อน
การนมัสการ รูปเหมือนอดีตเจ้า
ไว้ที่ครับ ฮะ สี่เก้าเก้าเหรอ อันนี้เป็นร้อยร้อยปีแล้ว วัฒนธรรมแบบสังคม
ทุกภาคส่วน ในส่วนที่สำคัญที่สุดของ จังหวัดที่ใหญ่ที่สุดนะชื่อก็ใหญ่แล้วนะฮะ แล้วก็ท่านนายก
ผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียน ผบร้อยรห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อันว่าเราเลยอันขึ้น
<laughs>